Welcome ครับทุกคนอยู่กับปั่นว่างั้น และวันนี้ครับเราอยู่กับรายการนี้ใน อี พี ที่สามแล้วนะครับเราเดินทางกันมาไกลมากๆแล้วนะครับ
ใช่ครับ โอ้โหสามอันนี้ไกลเลยเหรอ
<laughs> ไกลแล้วเหนื่อยด้วยเดินทางแบบเหนื่อยๆมาครับและกับคอนเทนต์นี้ครับปั่นโค้งโค้
วู้ฮู้
ง เหนื่อยมากกับการลากเสียงนะครับและวันนี้ครับพี่พี่หมู
ครับ
เราจะพาทุกคนย้อนอดีตครับไปดูกับฟุตบอลที่ถือว่าเป็นฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่มากๆในยุคก่อนนะครับถ้าพูดถึงในยุคแบบ
ใช่ ถูก
เก้าสิบ สองพัน ต้นๆเนี่ยทุกคนจะต้องเคยได้ยินเรื่องราวของ
ลีกลีกหนึ่ง
ใช่ที่เป็นลีกที่ยิ่งใหญ่มากๆในยุคนั้นนะครับ
ถูกไหม ถูก
นั่นก็คือลีก
ลาลิก้าสเปน
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแล้วใช่ครับและนี่คือลีกฟุตบอล ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกครับ
โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่
เปียพงผิวอ่อน
อ้าว เราอยู่กับกัลโช
เซเรียอาอิตาลี
เซเรียอาครับ
เฮ้ ดู
<laughs>
ดูไง ดูดูมีความสุข
ใช่แล้วก็ถ้าอ่านอย่างเงี้ยถ้าย้อนเวลากลับไปนะครับถ้าอยู่ในยุคสักเก้าสิบ สองพันต้นๆเนี่ยพี่เชื่อ
ผมผม พ่วงให้นี่ด้วยแปดศูนย์แต่แม่โทรมาตอนเนี้ย
เอ่อแปดศูนย์นิดนึงอ๋อแม่แม่กูด้วยว่ะ
<laughs> อย่างที่พี่บันบอกล่วงเก้าศูนย์สองพันน่ะ
บอกว่าอะไรนะ
<laughs> ลืมสคริปต์นะ
<laughs> ก็ อย่างที่บอกไปครับว่าพรุ่งนี้พม่าของเราต้องไปตอนเจ็ดโมงนะไม่ใช่อ๋อ
คนละอัน
ลานโอ้กูปวดหัวหมดโอเคครับแล้วก็วันนี้เรามาพร้อมพิเศษกับย้อนอีกแล้ว
ย้อนอีกแล้วโอ้โห
เอาไว้อ่ะเมื่อกี้พี่หมูแถมว่ามันจะต้องมีประมาณแปดศูนย์ด้วยแต่ว่าเอาเอาเท่าที่เราทานก็เอ่อ
แปดศูนย์กลางๆถึงปลาย พอรู้
เก้าพัน สอง เก้าศูนย์สองพัน
เก้าศูนย์สองพัน
อะไรประมาณนี้
ได้อยู่ได้อยู่
นะครับ
อาจจะแถมให้หน่อยๆเป็น
เขาเรียกอะไรนะพี่หมูพราม
เกร็ดเล็กเป็นเป็นเรื่องของพามกัลโชในยุคที่เซเรียอามีซูเปอร์สตาร์มากมายเลยนะ
อ่า เป็น
ถ้าเอาจริงๆ ทั้งมีจากอังกฤษไปด้วยนะ
อ่าแล้วเรามาดูกันครับว่าใน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปคุย
อี พี นี้ว่าทำไมกัลโชในยุคนั้นนะครับถึงยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ครับ
วันนี้ไปเจาะลึกกันกับ ปั่นโค้งโค้งครับ ที่อะไร
ชี้จอ อยากชี้บ้าง <laughs> สักที
โอเค ถ้าพูดถึงลีกที่ดีที่สุดในโลกหลายคนคงคิดถึงพรีเมียร์ลีกเนาะลาลิกาสเปน
อ่า ในยุคนี้นะลามมาเนาะ
นะครับในยุคนี้นะในยุคแบบที่ว่าตั้งแต่แบบ
สองพันมา
สองพันกลางๆจนถึงตอนปัจจุบันเนี่ยแต่ถ้าย้อนกลับไป
อ่าอ่า ตอนเนี้ย
แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยไม่มีลีกไหนพี่เชื่อว่าไม่มีลีกไหนในยุโรปเนี่ยเทียบเท่ากับเซเรียอาได้
<laughs> ครับ อ่า
ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
หนึ่ง สาเหตุหลัก
สองได้ไหม
อ่า ผมไปซื้อข้อที่สองก่อนแล้วกัน ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ไว้คุยตอนท้ายเลย
เออเก็บไว้ก่อนอ่ะ โอเคงั้นไปข้อที่สองกันก่อนครับ
ข้อที่สองเนี่ย ลีกอื่นเข้มงวดกว่าที่อิตาลีอีกอันหนึ่ง
อ่ะ
เหตุผลที่ เหตุผลที่หนึ่ง
อ่า
อันนี้คือเหตุผลสองนะ
อ่า
เหตุผลแรกคือที่ ที่อังกฤษปัญหาเรื่องฮูลิแกนเยอะส่วนที่สเปน
อ่ะ เออ มันไม่ดึงดูดสตาร์ระดับโลกเพราะว่าไม่ไม่ดังกฎเข้มงวด
ด้วย เพราะกฎกฎมันเข้มงวดอย่างที่ผมบอกก็คือ อันไปถึงรวมลีกอื่นๆด้วยนะ เข้มงวดเรื่องของการเซ็นสัญญานักเตะต่างชาติ
นักเตะต่างชาติ ก็เลยก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะพื้นถิ่นซะส่วนใหญ่
อ่า ใช่เพราะว่าบางลีกอ่ะมีโควต้าให้แค่สองคนสามคนอย่างเงี้ยแต่ที่อิตาลีในช่วงนั้นน่ะโควต้ามันไม่ถึงก็ไม่จำกัดนะแต่มันให้มากกว่า
อืม อืม ให้มันมากมากกว่าทีมในระดับอื่นๆส่วนบุนเดสลีกากับลีกเอิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสมัยนั้นก็ยังถือว่าไม่ได้ดังมากแต่
ใช่ ถูก แต่มีทีมมีทีมที่ดีทีมที่ดีมี
เยอรมันเนี่ยแม่งคือเออ มีทีมที่ดีแต่ว่ามันยังไม่ได้แบบหวือหวาเท่ากับสมัยนี้
อ่าที่เราเราพูดถึงคือภาพรวมของของลีกอะ
ของลีกอ่า
ที่มันมากกว่าแค่หนึ่งทีมหรือสองทีมก็คือเป็นสิบทีมอย่างเงี้ย
อืมแต่ที่น่าแปลกใจนะเดี๋ยวอันหน้าเราอาจจะมาคุยกันเพราะว่าพี่ว่าเยอรมันเนี่ยเมื่อก่อนถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเจ้าเรื่องฟุตบอลระดับหนึ่ง
หมายถึงตัวตัวสโมสรนะเอาตัวประเทศใช่ไหมตัวทีมชาติเนาะอีกอันหนึ่งเรื่องเรื่องค่าเหนื่อยที่มันไม่ยังไม่มีจำกัดยังไม่มีเรื่องของ
ตัวประเทศตัวประเทศเออ อืม
financial fair play อะไรต่างๆอะเรื่องกฎการเงินเมื่อก่อนไม่มีและที่
เอ อ อืม
เอ อา มันเป็นเมืองคล้ายๆเมืองไทยถ้าใครเคยดูรายการอื่นๆหรือที่ไม่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลนะแต่เมื่อมีอิตาลีคนจะพูดถึงประเทศไทย
คือ อืม ประเทศไทยเปรียบเทียบเพราะว่าด้วยบริบทของประเทศ
อ่า
นิลักษณะนิสัยของผู้คนอ่า
ถูกมันคล้ายๆกันอิตาลีคือไทยในยุโรปส่วนไทยคืออิตาลีในเอเชีย
ใช่ อ่า อ่า
อ่าหนึ่งก็คือเรื่องของสโมสรด้วยที่จะมีนักการเมืองอ่ะ
ประมาณนั้น อืม อ่าชอบแบบเอานักกันคืออย่างนี้ถ้าพูดอธิบายง่ายคือมันเหมือนเอาเราจะได้ยินคำว่าเอ่อมาเฟีย
อืม ถูกมาเฟียลูกหีนังมาเฟียอิตาลีอาจจะดังนั้น
อิตาล อะไรอย่างเงี้ยเออ คือสมัยก่อนก็คือพวกนักการเมืองคนมีชื่อเสียงคนที่มีอิทธิพล
อ่า ถูก
พยายามหันมาทำฟุตบอล
ใช่อาจจะไม่เป็นประธานเลยก็เป็นเหมือน
อ่า เบื้องหลัง
เบื้องหลังเป็นสปอนเซอร์เขาจะมีบริษัทแล้วก็บริษัทแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ให้ทีมนั้นๆหลายๆทีมอย่างเงี้ยอย่างที่เราเคยเห็นนะส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องที่อิตาลีจะมีอายกตัวอย่างมิลานทีมแรกได้อดีตได้นายกอะ
อืม อ่า อ่า อืม นายกประเทศ
ประเทศอะมาเป็นประธานสโมสรหรือแม้กระทั่งยูเวนตุสได้บริษัทได้เจ้าของบริษัทยานยนต์บริษัทหนึ่ง
อืม ใหญ่
ใหญ่ของประเทศมาเป็นเจ้าของสโมสรที่อินเตอร์
อืม เจ้าของ อืม
ช่วงนั้นนั้นตั้งแต่ช่วงมา เก้าสิบ เหมือนกันได้บริษัทผลิตยางรถยนต์เบอร์ต้นๆของประเทศมาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่หรือเจ้าของสโมสรหรือว่าเป็นผู้สนับสนุนสโมสรด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เม็ดเงิน
อืม อืม เจ้าของ อ่า ก็เลยทำให้มันแข็งแกร่งเม็ดเงินมันพุ่งพล่าน
ใช่เม็ดเงินมันเลยดูจะหนากว่าประเทศอื่นๆที่อาจจะมีเรื่องกฎเรื่องของอะไรต่างๆที่มันยังไม่ได้เปิดกว้างเท่ากับในช่วงปีสองพันกว่าๆเป็นต้นมา
ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
นอกจากเหตุผลที่ว่ามานี้เนาะแล้วก็
อีกอันหนึ่ง
จริงจริงๆที่พี่ว่ามันมีอันหนึงก็คือพอเรื่องของกฎที่หมูบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าเป็นเรื่องของทีมชาติที่ต่างชาติที่ลงได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
ช่วงนั้นเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบนักเตะต่างชาติลีกอังกฤษเนี่ยจำกัดได้แค่สามคนมันเลยทำให้สตาร์ยุโรปต่างๆไม่ค่อยไหลไปที่
อ่า ที่อังกฤษ
ที่อังกฤษก็จะไหลไปอยู่กันที่เซเรียอาซะส่วนใหญ่
เพราะเหมือน โควต้าในอังกฤษอะมันนับรวมทั้งในยุโรปทั้งในนอกยุโรปเลยนะก็คือสมมติคนที่ไม่ได้มีสัญชาติเป็นคนอังกฤษอะ
อ่า
รวมทั้งในในเกาะบริเตนใหญ่ ก็คือเกาะเกาะอังกฤษอะที่ที่พวกสกอตแลนด์เวลส์ไอร์แลนด์เหนือ
อ่าสหราชอาณาจักร
คนที่อยู่นอกอะนอกสหราชอาณาจักรอะก็นับเป็นโควต้าต่างชาติไปเลยนะในเมื่อก่อนที่มันแค่สามคนสมมติสมมติพี่ปั่นเชียร์อาร์เซนอลใช่ไหมช่วงช่วงนั้นน่ะถ้า
อืม อืม ไม่สมมติพี่เชียร์อาร์เซนอลอย่ามาสมมติว่ากูเชียร์อาร์เซนอล
อ่ะพี่ปั่นเชียร์อาร์เซนอลแต่ในอดีตก่อนที่พี่ปั่นจะเริ่มเชียร์อย่างที่บอกไปโควต้ามันไม่เยอะอะสมมุติสามคนอย่างเงี้ยที่จะได้มาสมมติพี่ปั่นชอบมากเลยนักเตะต่างชาติอ่ะพี่ปั่นชอบปีแรสแต่ถ้าเกิดปีแรสมามาก่อนก่อนเวนเกอร์จะคุมอ่ะ
อ่า แต่ใส่เสื้ออองลีงงปะ โอเคอ่ะกูชอบไปแล้วอ่ะ
อ่ะพี่ปั่นชอบปีแรสอย่างเงี้ยปีแรสมาแล้วพี่ปั่นบอกอองลีกูก็อยากได้วิเอร่ากูก็อยากได้อ่ะสามคนเนี้ย
อืม อืม
ซื้อมาแล้วแต่ลุงเบิร์กก็เป็นอีกหนึ่ง choice ที่อยากได้อ่ะ
อืม
ลุงเบิร์กตัดทิ้งไปเลยนะมันครบโควต้าแล้ว
กดอ่าครบโควต้าแล้ว
ซึ่งในช่วงหลังอะโควต้ามันเปิดกว้างมากขึ้น
มากขึ้น
อาจจะมีเรื่องของสหภาพยุโรปมาในช่วงก่อนที่อังกฤษจะจะแยกออกมาไม่อยู่ใน อี ยู แล้วอะช่วงหลังอะถึงจะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งแต่มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ
อ่า อ่าก็เป็นเกร็ดความรู้
ใช่
นะครับ
เมื่อก่อนเซเรียอามันไม่ได้จำกัดจำนวนที่มัน ขนาดนั้นมันก็จำกัดอยู่แต่มันก็ไม่ได้น้อยก็อย่างหลายๆทีมก็จะมีนักเตะอย่างเริ่มที่ยูเว่ก่อนยูเว่ตั้งแต่ยุค แปดสิบถ้าเราเคยได้ยินชื่อนโปเลียนลูกหนังมิเชลพาตินีนี่ก็เป็นอีกประเทศนะ
อืม คือตอนนี้ที่เรากำลังพูดเนี่ยคือเหมือนแบบว่าสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ยุคทองของกัลโช่เนี่ยมันคือมีทีมไหนที่เป็นสุดยอดบ้างแล้วก็มีอะไรที่เป็นโดดเด่นในยุคนั้นของแต่ละทีมนะครับ
ทำไม ใช่ ถูก อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พี่หมูไล่มาแล้วก็คือทีมแรกก็คือทีม
ยูเวนตุสผมเริ่มยูเว่ก่อน
เสือกไม่ไปตามสคริปต์ซะด้วยไปเก่งซะแล้ว
ขอขอขอยูเว่ก่อน
อ่ะอายุเว่ก่อนเป็น
ยูเว่เนี่ยเป็นทีม
อันนี้มันที่มันเรียงเนี่ยมันคือเรียงตามยุคสมัยหรือเปล่าหมู
ไม่ไม่มันยุคใกล้ๆกันอยู่นะแล้วขอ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 ไปขอไปนิดนึง
กูขอมิลานก่อนได้ไหม
ขอมิลานก่อนแล้วยูเว่ค่อยว่ากัน
<laughs> เออให้มันเรียงไปดิเออ
ได้ได้ มิลาน
อ่ะก็คือมิมิลานเนี่ยก็เราเรียกยุคนั้นว่าเป็นยุคอาริโก้
ซาคีกับ
ชากี้กับฟาบิโอคาเปโรนะครับเป็นช่วงปลายยุคแปดสิบต้นเก้าสิบ
คาเปโล ใช่ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถ้าใครที่เคยดูบอลและชอบดูบอลอิตาลีในช่วงนั้นนะก็จะเห็นว่าทีมของซาคีเนี่ยเล่นเป็นเกมที่
อ่า อืม pressing โหด
pressing อ่าหรือหรือมันจะมีคำศัพท์ภาษาอิตาลีที่เขาเรียกว่าคาเตนาโชคือแบบเล่นแบบกัดไม่ปล่อยอ่ะ
อืม
ก็คือ pressing โหดๆเลยตามติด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 
บี้ตัวตัว
ถูกใช่จนมิลานเป็นทีมสุดท้ายในยุโรปที่คว้าแชมป์ยุโรปหรือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองสมัยซ้อนก่อนที่จะมาโดนเรอัลมาดริดทำลายได้
สอง สองสมัยซ้อน มิลานต่อมาคือเป็นมิลานยุคสามทหารดัสโอ้นี้ถือว่าเป็นยุคที่เฟื่องฟูมากๆของเอซีมิลาน
ถูก ซึ่งยุคนั้นก็จะต่อเนื่องจากซาคีมามาถึงคาเปโลนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะมิลานซื้อฟานบาสเทนมาซื้อรุดกุลิตมาซื้อแฟรงค์ไลการ์ดมาแล้วก็ในช่วงนั้นก็จะมีนักเตะต่างชาติคนอื่นๆมาอีกอย่างโบบันอ่าก็ช่วงนั้น
อืม อ่ะ รู้เลยแฟรงค์รายการ อ่า โบจอย
โบจอยมาเก็บภาชนะไง
อ่า
อ่าช่วงนั้นเหมือนกันช่วงใกล้ๆกันที่ทำให้เห็นว่ามันจะมีนักเตะอื่นๆอีกอะที่ที่เป็นต่างชาตินะที่ทำให้มาเล่นผสมผสานกับกับนักเตะในประเทศแล้วมันก็เสริมความความโหดของทีมไปอีกนะอย่างอย่างในช่วงเดียวกันของฟานบาเทนกุลิตไร้กาดมา
เออ ชี้อะไร
<laughs> ชี้ชี้อะไรก็
อย่าชี้กำนิ้วไว้
ในช่วงนั้นนะครับก็จะมีอันเชลติ
อย่าชี้อ๋อ
ไม่ได้ชี้ <laughs> มีอันเช่อันเช่นะคนที่เห็นตอนนี้ที่เป็นโค้ชให้เรอัลมาดริดเนี่ย
เออ อืม
สมัยเป็นนักเตะก็อยู่ในยุคที่มิลาน
เฟื่องฟู
เฟื่องฟูนะครับมีเปาโลมารินี
อืม
มีฟรังโกบาเรซี่นะมีเซบาสเตียโนรอสซี่เนี่ยตอนนั้นนะมิลานเป็นทีมที่
อืม ถือว่าเป็นเจ้าลูกหนังอ่ะอืม
แข็งแกร่ง แล้วก็เก่งตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ไม่เก่งแล้ว
แต่ว่ามาถึง <laughs> อ่าแล้วก็มาถึงยุคที่คาเปโลมาสานต่อคือยุคนี้แหละ
อ่าใช่ใช่
ไร้พ่ายห้าสิบแปดนัดในลีก
ถูก
ถือว่า
ยาวๆเลยอ่ะยัง
ก็เป็นเป็นแชมป์ไร้พ่ายนะ
เป็นแชมป์ไร้พ่ายด้วย นะเก่งอ่ะ
แต่ว่ามาโดนอะไร
เก่งอ่ะ
มาโดนอาร์เซนอลทำลาย
แล้วก็ทำได้ไงทำได้ก็แค่ทำได้แต่ไม่เท่าเออ
โอเคเก่งเก่งจริงๆ
อ่ะอย่างที่บอกกองหลังอ่ะ
อืม
ไรกุลิตก็มาเล่นได้
อ่า
มันถึงว่าเชฟเกมรับมันก็ดูดีอย่างเงี้ยแน่นขึ้น
แน่นขึ้นอ่า ไปที่ทีมต่อมาในยุคลิปปี้ครับกับยูเวนตุสนำโดยกัปตันทีมอย่างอเล็กซานโดรเดเปโร
อืม ใช่
ซึ่งยุคนี้พี่ทันละเริ่มเริ่มเริ่มสู่ยุคยุคยุคเกิดแล้วหมายถึงว่ากูเกิดมาแล้ว
เริ่มทันแล้วใช่ไหมช่วง อันนี้ช่วงปลายปลายเก้าศูนย์
อ่า
นะช่วงแบบเก้าสิบปลายปลาย
เก้าสิบต้น สองพันอะไรประมาณนั้น
ใช่แล้ว
ก็จะมีสองตัวที่รู้สึกว่ามันเป็น character ติดตาแล้วก็เป็นนักเตะที่ติดหูอย่างเดลเปโรกับแอคกาดาวิด
ครับ แล้วมีใครอีก
อ่า
ผม
ยุคนั้นเหรอ
คนนี้คนนี้มีอีกคนนึง
มีนี่เนตเวด
เนตเวดอ่า
อ่าเนตเวดผมทองเจ้าพ่อผมทอง
มี คนนึงคนนึง
อ่า
ซีอะไรซีอะไร
ซีดานอ่า
อ้าวไปเล่นตรงซะแล้ว
<laughs> เหรอ ให้กูเล่นซีมาเหรอ
เออ
ก็ไม่รู้อ่าซีดานช่วงนั้น
เอามีซีดานซีดานก็ช่วงนั้นช่วงปลายเก้าศูนย์
ก่อนย้ายไปมาดริดเนาะ
ใช่อ่า
แล้วก็เป็นยุคที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งเก้าเก้าหก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นเป็นทีมที่เด่นทั้งเกมรับเกมรุก
อ่า
สุดๆไปเลย
เพราะว่าช่วงนั้นน่ะช่วงของยูเว่ในยุคลิปปี้ตั้งแต่เก้าศูนย์ปลายๆมาจะมีนักเตะที่ดีเล่นอยู่ตาม job ของตัวเองได้ดีหลายๆคนนะครับ
มาถึงทีมคู่แข่งกับเขาเรียกอะไรนะ
คู่แข่งกันทั้งมิลานทั้งยูเว่เลยในการ
เอ่อหมายถึงว่านี่เป็นอลีร่วมเมืองอ่ามิลานนะครับนั่นคืออินเตอร์มิลานของยุคโรนัลโดโล้นทองคำของเรา
อ่า ใช่ครับ
นะครับ โรซิเอ่อโรนัลโดลาซาริโอคือเป็นยุคที่อ่าอย่างเนาะคือตอนนั้นอ่ะพี่เชื่อว่าเด็กหลายๆคนอ่ะตื่นตาตื่นใจกับฟุตบอลมากขึ้นหลังจากที่มีโรนัลโดแข่งฟุตบอลโลกที่ยิงมากที่สุดในยุค
อืมอืมทุกสองพันสอง
สองพัน สองพันสอง เอ่อที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่
นะ ก็ถือว่าก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่
เรอัลมาดริด
มาดริดอยู่ที่ยูเวนตุสมาก่อนเอ้ยอยู่ที่อินเตอร์มาก่อน
เอ้ยอยู่อินเตอร์ ตอนนั้นน่ะถ้วยยูฟ่าคัพมันเป็นถ้วยที่มันเป็นถ้วยรองแหละแต่มันจะเป็นถ้วยรองในในฉบับที่แบบก็มีความสำคัญคนไม่เอามาบูลลี่
ก็เหมือนเอฟเอคัพกับพรีเมียร์ลีก
คนไม่เอามาบูลลี่เหมือนเหมือนตอนเนี้ย
เออ อืม
ที่พอใครสมมุติว่าใครได้ไปเล่นยูโรปาลีกเอาว่าคัพมันคือยูโรปาลีกปัจจุบันน่ะคนไม่บูลลี่กันน่ะคนไม่แบบเอามาแซวว่ามึงไปแค่ยูโรป้ากูไปแชมเปี้ยนลีกนะเว้ยคนมันไม่ได้แซวขนาดนั้นเพราะเพราะโควต้าเมื่อก่อนมันน้อย
อืม อืม มี อ่าโควต้ามันมันเฉียดกันแบบนิดเดียวเท่านั้นอืม
ใช่ใช่แล้วก็ ทีมที่มันไปเล่นน่ะหลายๆทีมก็เป็นทีมระดับท็อปมาตลอดเหมือนอย่างในยุคหลังที่บางทีแมนยูก็ไปอาร์เซนอลไปปีก่อนปีก่อนๆมีบาร์ซ่าหลุดลงไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งเมื่อก่อนมันมีทีมระดับท็อปของแต่ละลีกอะลงไปเล่นประจ
ใช่เพราะว่าเอาโควต้าสมัยก่อนคือแม่งน้อยจริง
ำใช่ครับมันก็เลยโคตรแชมป์
ประมาณ คืออย่างพรีเมียร์ลีกอะเมื่อก่อนไปแค่สองหรือสามเออสามนี่คือต้องแบบเฉียดสุดๆเออ
สองสามใช่เหมือนกัน ไปเพย์ออฟนะ <laughs> ไปเพย์ออฟด้วยถึงจะได้ทีมที่สามมันมันก็เลยทำให้ทีมที่อาจจะเป็นทีมใหญ่ๆในแต่ละประเทศอะพอมันไปเล่นมันเลยใส่สุดไงในแต่ละถ้วยอย่างเงี้ยอ่า
หลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีแบบที่เที่ยวอ่าช่วงยุคแรกๆมันจะเป็นยุคที่ดังกันอยู่สามทีมอ่ะ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็จริงๆก็จะมามีหลังๆเริ่มมีตัวที่เริ่มมาเล่นยุโรปได้อย่างลาซิโอโรม่าปาม่าเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลาซิโอยุคสแวน
อ่า อ่าได้แชมป์เซเรียอาทีมชาติอังกฤษ
สแวนที่เคยคุม ทีมชาติอังกฤษ
อ่า
นะครับแล้วก็อันนั้นนะพาลาซิโอได้แชมป์เซเรียอาปีสองพัน
ใช่
แล้วก็โรม่าของบาเลบาเลติโกบาติโก
ครับ ฮะของกาเบรียลบาติสตูต้าโรม่าดึงบาติสตูต้ามาจากฟิออเพื่อมาแย่งแชมป์ลีกกับอินเตอร์มิลาน
เอออ่าพา อ่า ซึ่งแล้วก็คว้าแชมป์ได้ในปี สองพันหนึ่ง ต่อจากสแวนที่ลาซิโอนะครับ
ใช่ ถูก ก็เป็นยุคที่ทีมจากเมืองหลวงนะของทั้งสองทีมทั้งทางเซโอทั้งโรม่าก็เป็นยุคทองของเขาก็ว่าได้นะครับ
แล้ว อืม แล้วก็มาต่อกันอ่ามาอีกทีมหนึ่งก็คือปาม่าที่แกร่งแล้วก็เต็มไปด้วยสตาร์ระดับโลกอย่างบุฟฟอนคานาวาโลเคสโป
คานาวาโร เคสโป อาเดโนเคยอยู่
เคสโปนี่อยู่ฝรั่งเศสเอ้ยไม่ใช่อาร์เจนตินาคือเป็นยุคทองของอาร์เจนตินาที่กองหน้าคือเคสโปกับ
อาร์เจนตินา บาติสตูต้าแล้วก็ยุคนั้นแหละยุคปาม่าเป็นยุคที่หลายๆคนเคยอยู่ปาม่าแล้วก็มาอยู่ทีมดังๆหลายคนอย่างเช่นบุฟฟอนอย่างเงี้ยเคยอยู่ปาม่าเป็นเด็กปั้นปาม่า
เอออ่ะ แล้วก็มาโตเติบโตยิ่งใหญ่กับยูเวนตุส
มัน กับยูเวนตุส คานาวาโรเช่นกันมายิ่งใหญ่กับอินเตอร์กับยูเว่เคสโปหลังจากปาม่าก็ไปอยู่อินเตอร์อยู่มิลานมาเชลซีด้วย
อืม อืม กองหน้ารูปหล่ออืม
อ่าอาร์เดโนก็เคยอยู่ปาม่าในยุคยุคแบบช่วงต้นสองพัน
ก็คือเป็นเป็นยุคที่ปั้นเด็กได้ดี
ใช่อาจจะปั้นเด็กด้วยแล้วก็ยุคที่ซื้อคนที่อาจจะ
อ่า มีเงิน
no name หน่อยๆแล้วก็เอามามาปั้นต่อ
อืมมา มาปุ๊บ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 
ใช่
ฟังมาเนี่ยถือว่าแม่คือเป็นตำนานที่ลืมหายใจไปแล้วเพราะว่าพอหลัง
มันมีแต่เรื่องดี ทำไมอ่ะมันมันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
พอหลังจากนั้นนะมันก็เริ่มถึงการบอกลามาสู่ยุคต่ำสุด
ครับ
แล้วเหตุผลน่ะที่เซเรียอามันไม่เหมือนเดิม
อืม
หลักๆพี่หมูว่ามันมีเรื่องราวอะไรบ้าง
เศรษฐกิจเพราะว่าช่วงนั้น
ประมาณต้นยุคสองพันเนาะทีมในเซเรียอาประสบปัญหาการเงิน
อ่า
หลายทีมก็เริ่มบริหารกันพลาด
ถูกครับ
แล้วก็ถึงขั้นที่ทีมยิ่งใหญ่อย่างปาม่าล้มละลาย
อ่าทั้งอินเตอร์ทั้งมิลานต้องลดค่าใช้จ่ายอย่างเช่นต้องอ่ามีการปล่อยตัวตัวดีๆไปบ้างหรือแม้กระทั่งลดค่าเหนื่อยลงอย่างปาม่าหนักสุดเพราะว่าต้องปล่อยตัวดีๆไปค่อนทีม
อืม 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 คือพี่อะรู้สึกว่ามันเหมือนกับยุคหนึ่งก่อนที่จะมีเรื่องกฎการเงินของพรีเมียร์ลีกอะยุคที่ทุกทีมเริ่มใช้เงินเฟ้อขึ้น
อ่าใช่ครับ
ซื้อนักเตะดังๆใช้เงินอัปเกรดค่าเหนื่อยจากจนเลยเพดานไปไกลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม จากเมื่อก่อนนะค่าเหนื่อยนักเตะมันหลักพันนะ
อืม
ต่อสัปดาห์อ่าเพราะว่าฟุตบอลเขาคิดเป็นต่อสัปดาห์เนาะอย่างในอังกฤษก็เป็นปอนด์ใช่ไหมก็หลักพันปอนด์อย่างในเซเรียอาในลีกอื่นเนี้ยก็
ใช่ อืม ปอนด์ กินกันเหนื่อยนะเป็นพันปอนด์เนี่ย
อุ้ยพุงกลางอ่ะ ไม่ใช่ขนมปัง
โอเค อ่ะโอเคแล้วก็พอเริ่มพี่คิดว่ามันถ้าเทียบมันประมาณนั้นคือเหมือนทุกทีมเริ่มใช้เงินทำงานมากขึ้นไม่เหมือนกับยุคอืม
อ่าใช่ครับใช่ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่มันเอาชื่อเสียงของสโมสรอ่ะเป็นหลัก
คือ ชื่อเสียง อ่าดึงดึงสตาร์
อ่าในการดึง
แต่หลังๆเริ่มใช้เงินดึงสตาร์
ถูก
อ่าก็มาแล้วก็พอหมดสิ้นยุคปัญหาเศรษฐกิจมาต่อด้วยยูเวนตุสล้มบอล
อ่าหรือหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเรื่องของกัลโชโปลี
ปีประมาณ อืม
อันเนี้ยไม่ได้เป็นแค่ยูเว่นะถ้าพอสาวไปลึกๆแล้วอ่ะมันมีมิลานไปผสมโรงด้วย
มันมีหลายอืม มีหลายทีม อืม อืม
แล้วก็ทีมอื่นๆด้วยนะครับแต่หลักๆที่เยอะกว่าเพื่อนน่ะ
อืม
จะเป็นยูเวนตุส
อืม
อ่า
คือพี่ว่าแม่งเป็นความมาเฟียอิตาลีอ่ะ
ถูกอ่ะอย่างที่เราเกริ่นไว้พี่
เนาะมันก็ เออมันก็จะมีเรื่องแบบการเออแบบต้องการผลเพื่อ
ช่วยคุณหน่อย อ่า
การนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้
แล้วก็อย่าลืมว่าหลายๆประเทศในยุโรปอ่ะ
อืม
การพนันมันไม่ผิดกฎหมาย
เออมันมีจริงนะที่แบบแม่งจ้างโกฝั่งตรงข้าม
นึกออกไหม อ่า
จ้างกรรมการอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยเขาเรียกอะไรวะลักษณะเมืองของอิตาลีอ่ะ
อ่ะ ครับ
มันเป็นแบบไทยอ่ะ
อ่า
เออง่ายๆอืม
<laughs> มันก็เลยทำให้แบบคุยกันง่ายอาจจะคุยกันง่ายด้วยใช้เม็ดเงินคุยกันง่ายอย่างเงี้ย
ตอนนั้นยูเวนตุสถูกปรับตกชั้นเนาะแล้วก็ตัดแต้มด้วยปะ
ที่จริงยูเว่โดนคดีเนี้ยสองฤดูกาลสามหรือสองหรือสามเนี่ยประมาณเนี้ยปีแรกโดนอ่ะโดนตัดแต้ม
อืม ปีนั้นนี่
ปีสองพันห้าฤดูกาลสองพันสี่สองพันห้าโดนตัดแต้ม
ปีเออ เราตัดแต้มก่อนแล้วก็มาโดนปรับตกชั้นปีสองพันห้าสองพันหก
ปีสองพันห้าสองพันหกปีที่อิตาลีได้แชมป์โลกอ่ะคือปีที่ยูเว่ตกชั้น
เออ อืม
ปีนั้นโดนปรับตกชั้นเลย
แล้วมีตัวดังๆเยอะด้วยนะยุคนั้นอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมี
ก็มีอิบาอิบราฮิโมวิชวิเอร่าก็ไปยูเว่แล้วเตเซเก้
อืม เวียร่าอ่า เทสเก้
คาโมราเนซี่เนตเวด
ฝรั่งเศสอ่าเนเวด
เดลเปโร
อ่ายังอยู่เนเวดตูราม
ตูราม บุฟฟอน
บูฟอนโกอ่าก็เป็นยุคที่ถือว่าเฟื่องฟูอ่ะแล้วอยู่ดีก็เออ
ใช่โอ้ ของยูเว่เลยนะของยูเว่อะเครื่องฟูเฟื่องฟูมาก
แล้วพอจบฤดูกาลปุ๊บคือย้ายพลืบ
ก็ย้ายไปหลายคน
ยกน่าจะน่าจะยกเว้นแค่บุฟฟอนปะ
เหลือแค่สี่ห้าคน ที่เหลือมีมีบุฟฟอนมีเนตเวดอ่า
บุฟฟอนไม่ยอมย้ายอืม อ่าเนเวนไม่ย้าย
มีเดลเปโร
ลอง อืม
แล้วก็เอาตัวหลักของปีนั้นก็คือเต
คือ คนเก่าๆอ่ะอืม
อ่าก็ย้ายหลายคนแล้วก็อยู่ที่แบบช่วยแล้วก็จะมีพวกดาวรุ่งที่สอดแทรกขึ้นมาได้แล้วอ่ะในในช่วงปีสองปีก่อนตกชั้นอ่ะก่อนโดนปรับตกชั้นอ่ะก็เป็นกำลังหลักช่วยให้ยูเว่กลับขึ้นมาแต่ก็พอกลับขึ้นมาไม่ไม่ใช่ว่างานง่ายเพราะยูเว่ตกไปอ่ะ
ขึ้นมาอืม อืม อืม ก็ถือว่าต้อง
ก็ลุ้นกันเกือบถึงนัดสุดท้ายอยู่
คือนอกจากนอกจากผลเสียที่บอกมาแม่งยังส่งผลกระทบไปถึงลีกด้วย
ช่วย
มันก็ภาพลักษณ์ต่างๆมันก็เริ่มแบบตกต่ำสตาร์ก็เริ่มไม่ค่อยไปแล้ว
อ่า ซึ่ง ใช่ใช่
พอสตาร์ไม่ไปปุ๊บแน่นอนมันก็ถูกแบบคนก็เริ่มดูน้อยลง
ถูกครับ
ตามกันน้อยลง
อ่าแล้วก็มันไม่ได้แค่ยูเว่ทีมเดียวอย่างที่บอกไปมันมีมิลานด้วยอย่างที่บอกมิลานมีหลายทีมที่ที่เป็นคนเป็นทีมที่รับเงินนะก็
อะไรอย่างเงี้ย อืม มิลาน อ่าก็คือเหมือนซื้อ
เหมือนมามาบอก
ยูเวนตุสคือตัวหลักแหละ
อ่า
แต่ตัวอื่นคือตัวที่มาแจมมาจอยอ่า
ใช่ใช่ซึ่งปี สองพันสี่ สองพันห้า ยูเว่เป็นถ้าตามตารางคะแนนเลยนะถ้าไม่มีคดีเนี้ยยูเว่เป็นแชมป์
อ่า
ที่สองเป็นมิลานที่สามเป็นอินเตอร์ซึ่งพอปีนั้นมาปุ๊บยูเว่โดนก่อนตัดแต้มสืบสาวเราเรื่องไปมิลานโดนด้วยมิลานจากที่สองจะเป็นแชมป์อยู่แล้วนะเพราะยูเว่โดนตัดแต้มและโดนด้วย
อ่า อืม อืม โดนด้วย
อินเตอร์เลยแซง
เจอได้แชมป์
โดยแซงจากโดนตัดแต้มพอมาปีสองพันหกยูเว่เป็นที่หนึ่งอินเตอร์เป็นที่สองมิลานเป็นที่สามยูเว่โดนปรับตกชั้นเข้าป้าอินเตอร์
อืม อืม อ่าเจอเข้ารอบได้สองปีซ้อน
ใช่
แล้วก็มันมันก็สืบเนื่องมาเป็นยุคที่พรีเมียร์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิก้าเนี่ยเป็นเริ่มกลายเป็นศูนย์กลางของฟุตบอลยุโรปแล้วมันมีเงินจากลิขสิทธิ์การถ่ายทอดพรีเมียร์ลีกสูงขึ้นนะทีมชาติอังกฤษก็เริ่มดึงตัวสตาร์เอ่อในทีมชาติอังกฤษก็เริ่มดึงสตาร์ระดับโลกอ่ะเหมือนไปอยู่
ใช่ครับ ถูก อ่า
ไปออกแมตช์ทัวร์นาเมนต์แล้วก็
ที่ลาลิก้า
ส่วนเอ่อลาลิก้าก็มันมีสตาร์ดังย้ายไปอย่างโรนัลโดกับเมสซี่
ก็เป็นยุค
อ่า
ตั้งแต่ต้น สองพัน และที่กาลาติกอสชุดแรกของฟลอเรนโนเปเรสเข้ามาเป็นประธานสโมสร
อืม อืม อืม
ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่บาร์เซโลนาเริ่มมีเงิน
อ่าก็ใช้ก็ใช้วิธีเทคนิคคือเงินซื้อ
ก็ใช้เงินและ เงินด้วยแล้วก็ดาวรุ่งเขาดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะเป็นละแก๊ง
อืม อ่าเป็นเป็นเป็นสโมสรที่เอ่อ
ระบบอะคาเดมี่
เอ่อระบบ academy ดีหลายๆตัวก็แบบดันถูกดันขึ้นมาอย่างแมสซี่นี่ก็คือถูกดันขึ้นมา
ดี แก๊ง แก๊ง ถูกถูก ก็นับว่าเป็นเด็กลามาเซียนะครับแล้วแต่แต่มาดริดมีเด็กอยู่เด็กก็สอดแทรกขึ้นมาแต่อีกอันนึงทำให้อ่าน้อยน้อยเมื่อเทียบกับบาร์ซ่านะแล้วก็มีเงินเม็ดเงินพอที่จะดึงดูดสตาร์หลายๆคนจากต่างประเทศหรือแม้กระทั่งในประเทศเข้ามาในทีม
อืม แล้วก็ อืม น้อย อืม อืม พี่ว่าในปีสองประมาณสองพันหกเนี่ยเป็นยุคที่แมสเอ่อเรอัลมาดริดกับเอ่อ
บาร์ซ่า
บาร์ซ่าใช้เงินเยอะมาก
ใช่ใช่
เพราะว่าดึงอ่ะดึงอองลีไป
ถูก
เป็นยุคที่ดึงอองลีดึงนอกจากอองลีคือแม่งยุคทองคือยุคที่หน้าหน้าเอโต้ปะ
อ่าหน้าเอโต้
หน้าเอโต้อ่าขวาแมสซี่ซ้ายคือโรนัลดินโญ่
ขวาเมสซี่ ซ้าย อ่า
อ่า
นั่นก็ช่วงต้นสองพันที่เริ่มแล้วเริ่มเริ่มใช้เงินบ้างแล้ว
อ่า เริ่มเริ่มเริ่มใช้เงินแล้ว แล้วก
พอซื้อห็ลายคนอยู่ตอนนั้นบาซ่า
โอ้กลางก็คือแม่งทีมแม่งแค่เอ่ยชื่อก็รู้จักทุกคนอ่ะเป็น
ใช่และ
อ่ะอย่างเราเล่นดูฟุตบอลมาตลกอ่ะมันก็จะมีทีมที่เฮ้ยเรารู้จักกองหน้าอย่างเดียวรู้จักกองกลางอย่างเดียวรู้จักกองหลังอย่างเดียวแต่นี่แม่งคือไอ้ที่เป็นทีมที่เรารู้จักแม่งทั้งทีมอ่ะทั้ง
ครับ อ่า ใช่
มาดริดแล้วก็
บาซ่า
บาร์ซ่า
อ่ะบาดริดมีใครก็ย้อนไปช่วงนั้นช่วงกาลิกอยุคแรกก็คือช่วงช่วงทันทันกับโรนัลดินโญ่
อืม อืม
โรนัลโดอาเก้า
อ่าก็อ่าก้าอยู่มีอ่าเรอัลมาดริด
อ่าย้ายจากอินเตอร์มา อ่า
อ่า
ซีดาน
ซีดาน
ซื้อฟิโก้จากบาซ่าไปอ่ะ
เอ่อ ลุยฟิโก้
อ่า ข้ามฟากแบบตรงๆไม่ผ่านทีมไหนอย่างเงี้ย
อืม สายมีกาก้าอีก
อากาก้ามาช่วงหลัง
อืม
มีอ่านแล้วก็นักเตะที่เป็นสัญลักษณ์ของทีมอย่างลาอูล
อ่าลาอูล
อ่า
เกือบลืม
สตีฟแม็กมานามายังไปอ่ะตอนนั้นอ่ะเออ
อืม ก็หลายทีมโอ้โห
นะครับ
ถ้าพูดถึงย้ายไปจาก จากที่อังกฤษก็เยอะอิตาลีก็เยอะ
มี โอเว่น
อ่าโอเว่นย้ายไป
โอเว่นฮากรีฟ
โอเว่นโอเว่นไมเคิลโอเว่นนี่
อ๋อเอาโอเว่นย้ายย้ายไปช่วงหนึ่ง
อ่ะ นอกจากเหตุผลที่ว่ามาที่มันกระทบในวงกว้างก็จะเป็นเรื่องของเลิกสนามเริ่มเก่าและเริ่มไม่มีการพัฒนาแล้วก็ระบบเยาวชนที่ไม่แข็งแกร่ง
อ่า ครับ
อย่างสนามในอิตาลีเนี่ยไม่ได้รับการพัฒนาจากต่างจากประเทศอังกฤษที่เริ่มมีการปรับปรุงเมื่อ ลีกอังกฤษเริ่มมีนี่ขึ้นมาเนาะแล้วก็ระบบ academy ของอิตาลีเนี่ยไม่ผลิตนักเตะใหม่ได้มากเหมือนยุคก่อนๆก็เน้นการซื้อใช้เงินซื้อสตาร์จากลีกต่างๆที่ไม่ได้สูงเท่ากับตัวเองอ่ะ
อืม ถูก ใช่ใช่ก็อย่างที่เราเกริ่นไปช่วงแรกว่า
อืม
โควต้าประเทศอื่นมันมีน้อยแต่โควต้านักเตะต่างชาติอิตาลีมันเยอะกว่าที่อื่นไง
อืม อืม
มันเลยทำให้มีนักเตะในตำแหน่งสมมติว่าตำแหน่งเนี้ยกูอ่อนมากเลย
อืม
กูก็เลยไปซื้อไอ้เก่งมาจากอีกทีมหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศเข้ามานะครับ
อืม อืม ก็ถ้าสมมติโดยสรุปพี่คิดว่ามันก็จะเป็นปัญหาเป็นความเติบโตแล้วก็ปัญหาหนึ่งที่มันมีผลกระทบมากๆคือการใช้เงินนะพี่คิดว่าการที่อ่ะก็เห็นด้วยว่าการที่มีกฎการเงินเข้ามามันเริ่มทำให้ทุกสโมสรเริ่มแข่งกันด้วยระบบ
ด้วย
Academy ระบบไอ้นี้มากขึ้นมีการสอดแทรกของนักเตะเยาวชนขึ้นมาได้มากขึ้น
อ่า แล้วก็มุ่งไปที่เรื่องของวิธีการเล่นและ
นะครับ อ่าวิธีการเล่นเรื่องคืออย่างเมื่อก่อนนะต้องยอมรับว่าสตาร์ของแต่ละทีมอะแม่งเหมือนศิลปินเลยอะ
อืม
คือไอ้เหี้ยแม่งโดดเด่นในมีสไตล์ของตัวเองคือมีความทรงจำกับการไปกับบอลลูกเล่นลูกยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆเริ่มเราเริ่มมองทีมฟุตบอลเป็นระบบทีมมากขึ้น
ใช่ ครับ
ทีนี้พอมาย้อนถึงของเอ่อเซเรียอาเนี่ยเราลองคิดซิว่าเอ้ยทำไมวะมันถึงเป็นความทรงจำที่ถึงแม่งจะเลวร้ายอะแต่ว่ายังเป็นยุคที่แม่งคลาสสิกของเซเรียอาอยู่
อืม
อะไรมันคือ อะไรอะไรคือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลยังรู้สึกว่า เฮ้ย ยังไงอิตาลีก็ยังเป็นฟุตบอลที่คลาสสิกสวยงามมีมีคุณค่าต่อความทรงจำอืม
สำหรับผมใช่ไหมแล้วผมก็เรื่องของนักเตะด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องของระบบระบบอะอิตาลีเป็นอย่างที่บอกอิตาลีเป็นอีกหนึ่งลีกเลยนะในในอดีตที่เริ่มมีการใส่ระบบเข้าไปในทีม
อืม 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 อืม
แล้วอะ shape เกมรับอะจะเป็นตัวบอกได้เลยว่าอิตาลีเป็นทีมที่เสียประตูได้ยากทั้งทีมที่มาจากสโมสรสโมสรไปเล่นในฟุตบอลถ้วยต่างๆอะก็เสียประตูยาก
อืม อืม
รวมทั้งในนามทีมชาติก็เสียประตูยากเช่นกัน
แล้วเหมือนว่าความโดดเด่นคือกองหลังที่เป็นคลาสสิกระดับโลกส่วนใหญ่จะมีอิตาลีอยู่ในทุกๆปีเลยนะอ่าไล่มาเนี่ยโอ้โหหลายตัว
อ่า ปาเลซี่
อืม
มาลดินีเนสตาคานาวาโลโอ้โห
อืม คือพี่ถือว่าเป็นเป็นเป็นทีมที่กองหลัง
คาลาฟิโอลี่
<laughs> ยุคนี้
อ่า
อ่ะก็ถือว่าเป็นเป็นทีมที่มี shape มีนักเตะที่เก๋า
ใช่
เก่งแล้วก็เป็นเหมือนแบบ
ครับ
star เป็นคลาสสิกอ่ะพี่แล้วก็
ถูก ผมผมว่าอิตาลีมันมีความพิเศษอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกคือ
อืม
shape เกมรับอะแม่งเล่นเป็นระบบ
อืม อืม
มากๆแต่พอเป็นเกมรุกแล้วอะความสามารถนักพิเศษนักเตะล้วนๆในตอนนั้นน่ะที่ทำให้นักเตะหลายๆคนอย่างซีดานทำไมไปอยู่ยูเว่
อืม อืม
โรนัลโดทำไมถึงย้ายจากบาร์ซ่าที่
คือเล่นหน้าไม่ห่วงหลังอ่ะ
ที่ดีอยู่แล้วอะ เออเล่น
เออเล่นรุกไม่ห่วงรับ
ถูกเพราะรับมันทำได้ดี
เออ
ไอแนวบนแนวรุกอะนักเตะคลาสสิกที่มันไม่ได้เป็นตัวจบบัญชีมากๆอย่างบาโจ้อย่างเงี้ยทำไมคนถึงชอบอะ
อืม อืม
แบบไปที่ไหนก็พอพูดถึงบาโจ้แล้วก็จะมีเรื่องความดีงามในการเล่นฟุตบอลถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ติดใจเขาอยู่ก็คือตอนแพ้บราซิลในฟุตบอลโลกปีเก้าสิบสี่
อืม อืม
แต่คนที่เห็นฟอร์มบาโจ้ด้วยตาก็บอกว่าบาโจ้เป็นนักเตะที่เก่งมากอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างที่บอกรับดีส่วนรุกก็รุกไปเลยเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวจัดการเองถ้าแบบเสียบอลมาหรือแบบมีปัญหามาจัดการให้ข้างหลังเนี่ยครับ
แล้วก็สำหรับสำหรับพี่อ่ะพี่รู้สึกว่ายุคนั้นแม่งคลาสสิกจริงเอาถ้าพูดในภาพรวมนะพี่ว่าคนที่โตมาในใน feel เราอ่ะจะรู้สึกว่าบอลยุคนั้นแม่งคลาสสิกแม่งสวยงามคือเล่นบอลเหมือนถ้าเทียบกับมวยอ่ะแม่งมีท่ามีทางมีลูกเล่นแบบพลิกไปกับบอลอ่ะแต่บอลสมัยเนี้ยแม่งเป็นบอลแบบระบบอ่ะคือไป
อ่า มาเล่นเล่นไดเรก
ไปไปปุ๊บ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 เรามองมองภาพรวมแต่วันนั้นอ่ะเราสามารถมองเสน่ห์แบบเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรวะอาหารหลักแล้วมีอาหารเสริมแบบการไปกับบอลของอ่ะอย่างการไปกับบอลของซีดานการเล่นลูกคลาสสิกพลิกตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ายุคนั้นอ่ะมันทำให้ความโดดเด่นของเฉพาะบุคคลอ่ะมันโดดเด่นขึ้นครับ
อ่า ครับ ซึ่งถ้าจะดูคนนี้คุณต้องดูทีมจากประเทศนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่
อ่า ประมาณนั้น นะครับนี่คือความทรงจำอันยอดเยี่ยมของกัลโช เซเรีย อา แล้วความเป็นมาจากยุคทองสู่ยุคที่
ไม่มืดไม่มืด
ไม่มืดแต่ว่าพี่ถือว่า
กลางๆแล้วกัน
ในปัจจุบันอ่ะก็ยังเป็นลีกที่อยู่ในอันดับต้นๆของโลกอยู่นะ
อืม ถูก
เออคือถ้านับมาอ่ะอังกฤษสเปนอิตาลีฝรั่งเศสประมาณนี้ที่เรายังรู้สึกว่าเขายังอยู่ในลีกชั้นนำแล้วก็
อ่า เยอรมันอีกอันหนึ่งอ่ะเยอรมัน
อ่าเยอรมันเออลืมเยอรมันของบาเยิร์นของนู่นนี่นั่น
เยอรมันของบาเยิร์นเนี่ยก็พูดได้นะ
อืมเพราะว่ามัน
พวกรอบเป็นสิบกว่าปีนะแชมป์ลีกอะ
คือ มันไม่อ่านหลังๆมันอาจจะมีเลเวอร์ขึ้นมาบ้างมี
<laughs> อ้าวมีดอร์ทมุนด์
เอ่อดอร์ทมุนด์มี
แต่มันจะนานๆทีอ่ะ
เออมันแบบมันต้องหาโค้ชดีๆมาสักตัวอย่างเงี้ยแล้วถึงจะทำ
เออ ใช่
อ่ะนี่ก็คือโลกฟุตบอลของอิตาลีครับที่ถือว่าเป็นทีมที่มีมนต์ขลังแล้วก็มีเสน่ห์ในยุคเก่านะครับแล้วก็เติบโตมาจนถึงปัจจุบันและยังมีความทรงจำให้กับแฟนๆบอลทุกๆคนได้ดูเนาะ
ครับ ถูกต้อง ใช่ ครับ
นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะจะเป็นยังไงสำหรับแฟนบอลอิตาลีก็ฝากติดตามคุณคิดเห็นเรื่องไหนที่เป็นพิเศษกับฟุตบอลอิตาลีก็คอมเมนต์มาพูดคุยกัน
ถูกถูกถูก ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีผิดพลาดด้านข้อมูลอะไรก็สามารถเสริมกันมาได้นะ
พิมพ์มาได้พิมพ์มาได้ครับ
เออพิมพ์มาได้นะครับตกหล่นข้อมูลไหนสามารถพิมพ์มาพูดคุยกันได้ขอบคุณทุกการติดตามนะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องปั่นว่างั้นแล้วก็เพื่อมาคุยกันในหลากหลายคอนเทนต์มาสนุกสนานกันแบบนี้ครับ
ครับผม
เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากๆ See you again อยู่ในคลิปสวัสดีครับ